อ่ะสองคนวันนี้เป็นอะไรมาเจ้าคะ
ช่วงนี้ยอดไม่ปังเลยค่ะคุณหญิง
อ๋อ น่าจะเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรท่านพี่ช่วยเช็คให้หน่อยนะเจ้าคะ
เช็คเลยนะ
เจ้าค่ะ
สามค
ขยันโพสต์ขยันโพสต์เจ้าค่ะ อ่ะ ทุกคนว่าตามท่านอาจารย์นะ
ำขยันโพสต์
ขยันโพสต์
สาธุสามค
สามคำนะเจ้าค่ะ โปรโมชั่นค่ะ
ำโปรโมชั่นคืออะไร
อ๋อ โปรโมชั่นส่วนลดฤดูฝนวันนี้ ฟรีของแถมและส่วนลดกว่า 70,000 บาท
ทำว่าตามนะ
อ่าว่าตามทุกคน
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กราบขอขมาลาโทษ
กราบขอขมาลาโทษ
ในทุกภพทุกชาติด้วยเถิด
ในทุกภพทุกชาติด้วยเถิด
สาธุ